วิธีการทานของเราทำยังไงคะพี่นิว
ก็คือว่าเราทานก็คือ
กรอกเข้าปากเป็นผงอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเราฉีดเข้าเส้น
โอ้ hardcore มากเลย
เราเทออกมาแล้วฉีดเข้าเส้นไม่ใช่นะคะอันนั้นไม่ใช่ก็คือชงน้ำปกตินะคะก็
เออ
ค่ะ
คือแนะนำว่าทาน
ไม่ใช่น้ำคลองไม่ใช่น้ำแสบๆนะ
ไม่ใช่ น้ำแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครชอบแบบอยากได้สดชื่นสดชื่นก็คือทานน้ำเย็นก็ได้นะคะ
อืม
อืม
หรือว่าจะผสมน้ำแข็งก็ได้นะคะอย่างพี่กี้จะชอบแบบน้ำแข็งแล้ว
อืม ชอบเย็นนะคะแบบเจี๊ยบๆเลยอย่างเงี้ย
เราเทลงไปเลย ก็คือว่าของเราเนี่ยสังเกตง่ายๆเทปุ๊บละลายง่ายมาก
ใช่
ไม่มีนะคะจับกันเป็นก้อนเป็นแบบแป้งๆหรือว่ารสชาติแบบทิ้งไว้ก้นแก้วไม่มีของเรา
อืม
ไม่มีแน่นอน
นี่คือ เรียบร้อยคือเทปุ๊บคนคนคนกลิ้งเข้าปากได้เลย
อืม ใช่เลยท้องว่างกระดวกเข้าไปเลยหรือว่ารวมถึงก่อนนอนก็ซัดถ้าคนเป็นหอบหืดหรือว่าเป็นโรคเบาหวานทานได้ไหมคะพี่นิว
ใช่ ทานได้ค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยเราใช้เป็นซูคราโลส
ทำไมถึงรู้ว่ารู้เยอะเนาะ
โอ้เป็นหมอหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
โอ้โหเลิศอ่ะ
เป็นหมอดูไม่ใช่ค่ะก็คือว่าดูข้างกล่องค่ะ
ไม่ใช่ อ่า
อ๋อ
แล้วก็ search ที่กูนะคะที่ Google รู้ทุกเรื่อง
ฉลาด อากูอากู
อากูอากูอ๋ออากูก็คือว่า
เออกู
ตัวซูคราโลสเนี่ยมันเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลก็คือมันไม่ให้พลังงานค่ะแต่ว่าให้รสชาติหวานๆเหมือนเราทานน้ำตาลทั่วไป
อืม อ๋อตายละ
ใช่บางครั้งอย่างเงี้ยแบบว่าคนที่เป็นเบาหวานเป็นผู้ใหญ่หน่อยเขาแบบอยากกินอะไรหวานๆบางครั้งไปกินแบบยี่ห้อน้ำดำอะไรอย่างงี้มันก็แบบไม่ดีใช่ไหมคะน้ำตาลเยอะแต่ว่าสามารถทานของเราเนี่ยได้แบบหลายๆซองต่อวันได้เลยน้ำตาลไม่ขึ้นแน่นอน
อืม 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 ใช
แล้วก็
่
สุดยอด
รสชาติมันจะสดชื่นหรือบางครั้งเราทำงานเยอะๆแล้วแบบเขาเรียกว่าน้ำตาลน้อยความดันเริ่มขึ้น
ค่ะ
เป็นลม
อืม
ฉันจะเป็นลมละ
ต้องการของหวานหรือว่าช็อกโกแลต
อ่า
อยากกินแบบอะไรหวานๆจริง
ใช่ ใช่เราเทฉีกซองชงน้ำเย็นจบเลยแต่ถ้าหวาน
ค่ะ เออ
ๆมาก
อีกทีนึงอันนั้นต้องเป็น
พูดแบบนี้อยากซื้ออยากทานต้องทำยังไงราคาเท่าไหร่นะพี่กี
พี่กี้ค่ะ
้
ไม่แพงเลยค่ะจะเห็นได้ว่าในท้องตลาดเนี่ยมีเยอะๆมากมายหลายยี่ห้อ
อืม
2,000 3,000
อืม
เราไม่ขาย
เราไม่ขายเท่าไหร่คะ
ขายเท่าไหร่คะ
เราขายเพียงแค่ 1,500 บาท
500 ถูกต้องแล้วมันแบบว่า ดูส่วนผสมแล้ว 1,500 บาทไม่ต้องคิดนานไม่ต้องตัดสินใจนานเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณกลับมาเป๊ะเวอร์อย่างนี้ได้อีกแน่นอน
อืม ใช่ค่ะแล้วน้องจ๋ามันมีกี่ซองคะ
ก็ในกล่องก็มี 15 ซองนะคะ
อื
ก็คือทานได้
ม
15 วันแต่บางคนค่ะ อย่างเช่นพี่ปิ่นเกล้าได้ค่ะว่าทานวันละ
ใช่
2-3 ซองค่ะ
ก็เรียกว่าตอนแรกเป็นขั้นแบบทดลองตัวเองเพราะว่าเป็นคนแบบกินอะไรก็ไม่ขาวใครบอกอะไรขาวฉันลองมาหมดแล้วเป็นคนผิวขาวยากลองซัดตัวนี้เลยค่ะรู้สึกว่าแบบชีวิตมันเปลี่ยนอันนี้จริงๆนะแล้วเรียกว่ากินวันละ2ซองก็ได้3ซองก็ได้ลองเปรียบเทียบกับน้ำดำๆที่เราเคยกินอยู่
อือฮะ
ใช
เทคทุก่วันเย็นๆซ่าๆอัดยัดขึ้นมาเลยเอิกอย่างเงี้ยนะอันนี้ไม่มีฤทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเลยก็รวมถึงขอชูนิดนึงนี่เลยพี่กี้ทุกคนขามีอารามอิสลาม
ทานได
ทานได้ค่ะ
เก่งมาก ค่ะ เรายังมี IAF ค่ะ ย่อมาจากอะไรคะ I N Fox ไม่รู้ค่ะ แต่เรียกว่าเขาการันตีมาเลยกว่าจะได้ตัวนี้ไม่ใช่ง่าย มากอีก ISO 9001
โอ้โห
เอาสิ เอาสิถ้าบางที่เขาบอกอย
อะไร อ่ะ
แล้วเขาก็จะบอก
ก็บอกว่าผ่านแล้ว
อย no ของเราเนี่ยอยเราก็ผ่านของเรายังไม่มีแค่นี้ ISO สิมี GMP
อ่า
นี่แล้วก็ล่าสุดค่ะ สามารถเอาเลขที่อยของเราไป search ในเว็บเลย เว็บที่มีมาตรฐานอยจริงๆเมื่อบางที่เขาทำเว็บปลอมมา เพื่อให้ตัวเลขของเขามันมีอยู่ในอย
อ่า
no ของเราไหมจัดเต็มทุกอย่างค่ะ มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยอลังการงานสร้างฝรั่งทานได้คนไทยทานดี มีอะไรอีกไหมคะทุกคน